สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนักเรียนป .สี่ ที่รักทุกคนนะครับ และก็สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่สี่ของพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ โรงเรียนหยุด สามสี่ วันนักเรียนคงจะได้ไปเที่ยวกันปีใหม่แล้วนะครับ อ่าหลังจากเราเลิก เที่ยวเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มเรียนกันนะครับ ในคาบที่หนึ่งของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่ะเตรียมตัวให้พร้อม นะครับเอาหนังสือขึ้นมาเปิดหนังสือหน้าห้าสิบสามนะครับ อ่ะใครพร้อมแล้วนะครับเอาหนังสือขึ้นมา เปิดหนังสือหน้าห้าสิบสาม นะครับวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการลงแสงเงาด้วยเส้น ตัวอย่างในหนังสือมันก็มีอยู่แล้วนะครับนักเรียนดูใน พร้อมแล้วก็ดูนะครับเงานะครับเงาด้วยแสง เงาก็คือส่วนที่มี ส่วนที่มืด เพราะมีวัตถุบังแสงทำให้แลเห็นเป็นรูปของวัตถุนั้นนะครับ เงาจะเกิดตรงข้ามกับแสงเสมอ การลงแสงเงามีสองวิธีด้วยกันนะครับก็คือการลงแสงเงาด้วยลายเส้นและก็ การลงแสงเงาด้วยสีแต่วันนี้เราก็จะมาลงแสงเงาด้วยเส้นนะครับ การลงแสงเงาด้วยเส้นนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นของการเรียนรู้เรื่องแสงเงา เพราะเห็นได้ชัดอุปกรณ์ที่นำมาเขียน เส้นเพื่อสร้างแสงเงานะครับมีหลายชนิดด้วยกันอย่างเช่นดินสอปากกาและก็และก็สีเมจิกนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับภาพตัวอย่างที่ลงแสงเงาด้วยเส้น จากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จากของเด็กนะครับเด็ก ภาพที่ลงแสงด้วยเส้นปากกานะครับ ภาพส้มด้วยปูกัน แก้วนะครับลงด้วยสีเมจิกและก็รูปปลาด้วยเส้นดินสอ อ่ะเปิดหนังสือใบหน้าห้าสิบ ห้านะครับวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำการลงเส้น แสงเงาด้วยเส้น เมื่อแสงส่องลงมาทางด้านซ้ายนะครับ นักเรียนดูภาพที่สองนะครับเด็กผู้ชายผมจุกนะครับ ถ้าแสงลงมาทางด้านซ้าย นะครับให้นักเรียนฝนเส้นไฟหรือฝนเส้นไปในทิศทางเดียวกับข้อสองก็ได้นะครับเพื่อเสร็จจะได้ภาพที่มีความ เส้นที่สวยงามนะครับส่วนภาพที่ครูจะให้นักเรียนทำ ก็คือภาพนี้นะครับ เมื่อแสงลงมาทางด้านซ้ายของเรานะครับส้มรูปส้มตัวนี้นะครับ แสงเงา เส้นที่นักเรียนทำนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างหน้าห้าสิบห้าได้เลยนะครับเมื่อดวงอาทิตย์อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับแสงมันจะอยู่ทางด้านไหนของ รูปนะครับ นักเรียนดูแล้วนะครับ ดูตัวอย่างตามในหนังสือได้เลยนะครับ ตามลายเส้น นะครับ แสงลงทางด้านซ้าย ลายเส้นจะอยู่ทางด้านไหนของ นักเรียนนะครับ ดูตัวอย่างแล้วก็นะครับ เอาอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับขึ้นมาสมุดดินสอยางลบนะครับ เตรียมให้พร้อมใครปริ้นรูปนี้ได้ก็ปริ้นได้นะครับส่วนคนที่ปริ้นไม่ได้ก็ วาด วาดเองก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนจะวาดรูปอะไรนะครับ แต่ว่า แสงดวงอาทิตย์ ต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ แล้วส่งมาในลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับให้นักเรียนส่งมาในลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับ สำหรับเวลาที่เหลือก็ให้นักเรียนเอาอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็นั่งทำให้เสร็จนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์